สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะถ่ายออเดอร์ที่เราจะส่งสินค้าวันพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะคะวันจันทร์ อันนี้จะเป็นออเดอร์ที่เราทำได้ 3 วันที่ผ่านมานี้นะคะทำตั้งแต่พฤหัสศุกร์เสาร์นะคะ วันนี้ยังไม่ทำออเดอร์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปแพ็คของนี่ค่ะ จะให้ถ่ายดูว่าออเดอร์ที่เราทำได้ 3 วันนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เราทำคนเดียวนะคะเพื่อนๆ ถ้าสินค้าช้าไปหรือว่าไม่ทันใจลูกค้าที่สั่งของนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้เรากำลังเร่งให้เต็มที่ค่ะ อันนี้ค่ะจะรีบถ่ายนิดนึงนะคะ นี่อันนี้จะเป็น ที่คาดผม Little Twin นะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้จะเป็นคู่กันนะคะ มีเค้กด้วย แล้วก็อันต่อไปจะเป็น My Melody นะคะ อยู่กับมากะลองนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ สีจริงสวยมากนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่ามีอะไรอีก แล้วก็อันนี้เป็นคิตตี้นะคะ นี่ค่ะ ใส่เสื้อด้วย แล้วก็มีหูกระต่าย น่ารักมากเลย ส่วนต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะ หมีสตรอเบอรี่นะคะ ตอนนี้หมีสตรอเบอรี่หมดแล้วนะคะ ตัวใหญ่ก็จะมีแต่ตัวอื่น อันนี้ค่ะ น่ารักนะ นี่น่ารักดี ลูกค้าเอาให้ลูกค้านะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นลูกโป่งแล้วมีมงกุฎมีขนมล้อมรอบนะคะ นี่ อยากเห็นภาพนิ่งนะคะ เข้าไปดูอีกที เดี๋ยวส้มจะบอกรายละเอียดให้นะคะ ว่าเข้าไปดูที่ไหน นี่ค่ะ แล้วก็นี้ค่ะ เป็นมิกกี้เมาส์นะคะ นี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเดิมนะคะ ที่เราทำกันทุกๆวัน ออเดอร์จะเยอะนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดู แป๊บนึง นี่ค่ะ ทั้งเซตเลย นี่ก็คือ ลูกค้าจะสั่งเยอะมากทุกๆวันนะคะ นี่ เป็น เพื่อนๆคนไหนที่ติดตามเราก็จะเห็นบ่อยๆนะคะ นี่จะเป็นหมวกนะคะ มีชูการ์บันนี่3ตัวค่ะเพื่อนๆ นี่แบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวรีบถ่ายแป๊บนึง อันนี้สีม่วงนะคะ นี่จะเป็นหมวกสีม่วง นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ มันมีอะไรติด นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ สีชมพูเป็นชื่อ อันนี้ก็คิตตี้นะคะเพื่อนๆ นี่น่ารักมาก ส่วนอันนี้ก็สองใบนี้ก็จะคล้ายกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ คิตตี้ ชื่อเค้กนะคะ นี่ค่ะ สองใบ เดี๋ยวเราจะอันนี้ให้ดูก่อน อันนี้นะคะเป็นกิฟต์ค่ะ นี่มีราสเบอร์รี่ มีใช่ค่ะ มีด้วยนะคะราสเบอร์รี่ แล้วก็อันนี้กระจกนะคะ นี่ค่ะ นี่กระจก กระจกเรามีจำนวนจำกัดนะคะ เหลือน้อยแล้ว ยังไงเพื่อนๆคนไหนสนใจรีบสั่งมานะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนี้ด้วยค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นเคสนะคะ ให้ดูชัดๆ นี่ เคส S2 นะคะ แบบนี้ก็จะเป็นแบบไดอารี่นะคะ นี่ค่ะ น่ารักมาก อันนี้ก็คือจะไม่มีดินญี่ปุ่นเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกวิ้งวิ้งเป็นหมวก เป็นพลาสติก เป็นลูกปัดนะคะ นี่ลูกเค้ก อันต่อไปนะคะ นี่มีกระเป๋าด้วย อันนี้ค่ะ เป็นกระต่ายน่ารักมาก นี่ อันนี้เป็นบีบีนะคะ เรามีบีบีด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ สงสัยนะคะ เราไม่มีบีบีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ นี่ค่ะ เป็นชื่อคุกกี้ด้วยน่ารักมากของคุณกิฟต์นะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นของ iPhone เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เป็นมิกกี้เมาส์นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นวิปครีมสีฟ้านะคะ เมื่อกี้วิปสีฟ้า อันนี้จะเป็นวิปสีขาวนะคะ นี่ค่ะ สวย ส่วนนี้จะเป็นสีเหลืองค่ะ สำหรับคนที่ชอบสีสดใสหรือว่าสีจัดๆนะคะ หรือแบบเด่นๆนี่ค่ะ มันสวยมากเลยนี่ ต้องว่ามันเด่นดีนะคะ สวยดี อันนี้ก็จะเป็นไดอารี่นะคะ เจ้าของเดียวกันกับไดอารี่เมื่อกี้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น little อันนี้ก็เป็นคิตตี้ตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ตอนนี้จะหมดแล้วนะคะ ยังไงก็รีบนิดนึงค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะเพื่อนๆ